الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الإخوة فاتقوا الله قال الله تعالى في الكتاب القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่รักที่มีเกียรติทุกท่าน ผมขอสั่งเสียแก่ตัวเองและก็ท่านพี่น้องทั้งหลายให้เรา ขยันทำในสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นได้ทรงสั่งใช้แล้วก็อดทนออกห่างจากสิ่งที่พระองค์นั้นได้ห้ามเอาไว้ ให้ตรงตามแบบฉบับที่ท่านนบีได้ทำเอาไว้เป็นแบบอย่างแล้วก็ ร่วมด้วยกับการมีความรู้สึกที่บริสุทธิ์ใจอย่าง 100% ต่ออัลลอฮฺตะอาลา หากเราได้ประคองสองสิ่งนี้ตามแบบฉบับที่ท่านนบีได้ทำเอาไว้และมีความอิคลาสต่ออัลลอฮ์เพียงผู้เดียว เราจะประสบความสำเร็จทั้งในโลกดุนยานี้และในโลกอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ร่วม ละหมาดจุมอะห์ทุกท่านนะครับ ความรักความเมตตาที่เรามีให้กับพี่น้องของเรานั้น ทุกสิ่งอย่างเหล่านี้ทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นคำสั่งเป็นสิ่งที่อยู่ใน ชะรีอะห์เป็นสิ่งที่อยู่ในมัชรูอะห์เป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จทั้งในโลกดุนยานี้และในโลกอาคิเราะห์อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ได้สร้างเรามาให้อยู่ในสภาพโดดเดี่ยวเดียวดายหรือตัวใครตัวมัน เราจะไม่ยุ่งกับชีวิตใครเลยไม่ได้แต่เราจะยุ่งในขอบเขตที่ศาสนานั้นอนุญาตให้ยุ่งเช่นหากว่าเขาทำความผิดเราก็เตือนเขาเราไม่ปล่อยให้ความผิดนั้น ได้แพร่สะพัดกระจายไปสู่ บนหน้าพื้นแผ่นดินหากเขาลำบากต้องได้รับความช่วยเหลือเราก็จะช่วยเหลือเขาเท่าที่มีความสามารถ พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่รักที่มีเกียรติทุกท่าน มีหะดีษนะครับที่ท่านนบีได้บอกอันอบีมูซาอันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวนะครับ จากอบีมูซานะครับแล้วก็จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้อินนัลมุมินลิลมุมินกัลบุนยาน ผู้ศรัทธานะครับสำหรับผู้ศรัทธานั้นเปรียบดังตึก ยะชุดดุบะดุฮูบะดอที่มันจะเสริมสร้างกันและกันวะชับบะกะอัศอบิอะห์และท่านนบีก็ได้ยกตัวอย่างในการเปรียบเทียบดังนิ้วสองนิ้วนักวิชาการอธิบายนะครับโครงสร้างของตึกเนี่ยเปรียบดังผู้ศรัทธาที่มันจะมาต่อเติมเสริมความแข็งแกร่งหากไม่ได้มีโครงสร้างเหล่านี้อยู่ด้วยกันมันก็จะทำให้ตึกย่อมสั่นคลอนแล้วก็ มีความเสียหายเกิดขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยและนักวิชาการอธิบายต่อว่าการที่ท่านนบีเอานิ้วมาเปรียบเทียบนั้นเปรียบดังเขาเรียกว่าการยกตัวอย่างที่ทำให้เห็นภาพความลึกซึ้งของการยกตัวอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าพี่น้องผู้ศรัทธาแห่งหนใดก็ตามที่เขาเนี่ยต้องได้รับความช่วยเหลือเราก็จะช่วยเหลือเขานะครับ แล้วก็หะดีษถัดไปนะครับเมื่อกี้มุตตะฟะกุนอะลัยนะครับหะดีษมุตตะฟะกุนอะลัยซอฮีฮ์ อันินนุอ์มานบินบะชีรรฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวกล่าวรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ จากท่านนุอ์มานบินบะชีร ขออัลลอฮ์ทรงพอใจท่านได้กล่าวว่าท่านรอซูลเนี่ยได้กล่าว ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหมายถึงขอการประสาทพรและความสันติจงประสบกับท่านนบี มัซลุลมุมินีนนะครับท่านนบีได้อุปมาผู้ศรัทธา นะครับฟีตะวัดดิฮิมวะตะรอฮุมิฮิมวะตะอาตุฟิฮิมมัซลุล จัสดท่านนบีได้กล่าวเอาไว้ว่าผู้ศรัทธาเนี่ยความรักแล้วก็ความเมตตาซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ความห่วงใยกันเปรียบดังร่างกายนะครับอิซาสตะกะมินฮูอุดวุนตะดาอาละฮูซาอิรุลญัสดบิสซะฮรวัลฮุมมา ซอฮีฮ์มุตตะฟะกุนอะลัยหากร่างกายของผู้ศรัทธาเนี่ยส่วนหนึ่งส่วนใดเจ็บส่วนนั้นก็จะเจ็บตามไปด้วยเปรียบดั่งคนที่ นะครับเปรียบดั่งคนที่อะไรครับคนที่นอนไม่หลับแล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ว่าพี่น้องของเราอยู่ที่ไหนแห่งหนใดถ้าเขาได้รับการอาธรรมจากใครผู้ใดก็ตามหรือเขาได้รับความทุกข์ยากจากสาเหตุภัยพิบัติหรือ เหตุผลใดก็ช่างเราจะมีความรู้สึกเมตตาแล้วก็เป็นห่วงเขาแล้วก็จะช่วยเหลือเขานะครับยกตัวอย่างในปัจจุบันที่มีความชัดเจนนะครับพี่น้องของเราที่อยู่ปาเลสไตน์ใช่ไหมครับ พี่น้องของเราเยอะแยะมากมายที่อยู่ที่นั่นเป็นแสนเป็นล้านคนถูกบรรดายะฮูดซอลิมนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงไม่ว่าจะเป็นสตรีมีครรภ์อีกเยอะแยะมากมายที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสงครามเรามาดูนะครับอิสลามสมมุติเนี่ยผมยกตัวอย่างให้เห็นว่าเรามีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัยไม่มีใครสามารถต่อต้านเราได้เลยไม่มีใครสามารถสู้กับเราถ้าเราเนี่ยเอาอาวุธที่มีความทันสมัยนั้นไปยิงใส่พลเรือน เราไปทำร้ายคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนี่อัลลอฮ์ห้ามนะครับอัลลอฮ์บอกวะลาตะตะดูพวกเจ้าเนี่ยอย่าอาธรรมอินนัลลอฮะลายุฮิบบุลมุอ์ตะดีนอัลลอฮ์เนี่ยไม่รักบรรดาผู้อธรรมนักวิชาการอธิบายเชคซะดีหนึ่งในนักตัฟซีรอธิบายว่าคืออะไรครับคือการเวลามีสงครามเกิดขึ้นคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องลูกเด็กเล็กแดงคนที่เขาไม่ได้อยากจะสู้รบกับเราไม่อนุญาตให้เราทำร้ายเขาแต่ยะฮูดไม่สนครับเขาไม่ได้สู้กับบรรดาทหารหรือว่าผู้ที่มี กำลังที่จะต่อสู้กับเขาไม่ใช่แต่เขานี่ฆ่าหมดไม่สนใจใครอะไรเลยนะครับคือถ้าเราย้อนดูนะฮะสงครามย่อมไม่ปราณีใครอยู่แล้วถ้าเราดูในสมัยกี่สิบปีกี่ร้อยปีที่ผ่านมาส่วนใหญ่คนที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยกันทั้งสิ้นแต่อิสลามเนี่ยห้ามแม้กระทั่งทำลายต้นไม้สิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องดูความเมตตาของอัลลอฮ์นะครับห้ามแม้กระทั่งสิ่งที่ไม่ได้ยังประโยชน์เราทำลาย ตึกราวบ้านช่องก็ไม่ได้ และมีหะดีษบทสุดท้ายนะครับด้วยกับเวลาที่มีจำกัดอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอนนะครับท่านนบีได้กล่าวอัลมุสลิมนะครับอาคุลมุสลิมมุสลิมเนี่ยเป็นพี่น้องกันและกันระหว่างมุสลิม ลายุซลิมุฮูวะลายุสลิมุและอย่าอาธรรมซึ่งกันและกันและอย่าทอดทิ้งพี่น้องของเขาคือเราไม่อาธรรมแล้วหนึ่งเราก็ไม่ทอดทิ้งเขาด้วย วะมันกานะฟีฮาจะฮ์อะคีฮีและใครที่ปลดเปลื้องความจำเป็นของพี่น้องความต้องการของเขาอะไรครับอัลลอฮ์ก็ท่านนบีบอกกานัลลอฮุฟีฮาญะติอัลลอฮ์เนี่ยจะปลดเปลื้องตัวเขาด้วยกับความจำเป็นที่เขาต้องการ อันนี้คือท่านนบีพูดนะครับวะมันฟัรจะอันมุสลิมกุรบะห์และหากว่าเราเนี่ยได้นะครับช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมในสิ่งที่เป็นความทุกข์ยาก ฟัรจัลลอฮุอันฮุกุรบะห์ อัลลอฮ์เนี่ยก็จะ ปลดเปลื้องความทุกข์ยากมินกุรบาติยามินกิยามะห์ในวันกิยามะห์ที่เขาจะประสบพบเจอนักวิชาการบอกหากเราเนี่ยช่วยเหลือพี่น้องของเราในความทุกข์ยากที่เขาได้รับอัลลอฮ์ก็จะปลดเปลื้องความทุกข์ยากของเขาที่เขาจะประสบในวันกิยามะห์นั้นด้วยเช่นกันนะครับวะมันซะตะรอมุสลิมันซะตะรอฮุลลอฮุเยามันกิยามะห์และใครปกปิดสิ่งที่บกพร่องของพี่น้องมุสลิม ในโลกดุนยานี้ใช่ไหมครับและอัลลอฮ์เนี่ยก็จะปกปิดเขาด้วยในวันกิยามะห์เพราะฉะนั้นนะครับจากหะดีษทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้ประมวลและก็ยกมาให้พวกเราได้ทราบนะครับมีบทเรียนอะไรบ้างครับบทเรียนที่หนึ่งก็คือเราเนี่ยจะต้องเมตตาพี่น้องของเราและจะไม่ทอดทิ้งเขาและช่วยเหลือเขาและจะปกปิดสิ่งที่ไม่ดีของพี่น้องเราในดุนยาและอัลลอฮ์ก็จะปกปิดสิ่งที่ไม่ดีของเราด้วยในวันอาคิเราะห์ ดังเช่นนักวิชาการได้ยกเหมือนที่อัลลอฮ์ได้บอกอินนามัลมุมินูนะอิควะห์อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าวแท้จริงนะครับบรรดาผู้ศรัทธานั้นเป็นพี่น้องกันเราจะมีความรู้สึกเพิกเฉยมีความรู้สึกไม่สนใจจะเป็นตัวใครตัวมันไม่ได้เพราะ สิ่งที่เราต้องดำเนินทั้งหมดนี้นะครับเพื่อความพอพระทัยของอัลลอฮ์และสิ่งไหนก็ตามที่อัลลอฮ์เนี่ยต้องการ เราก็ต้องมอบสิ่งนั้นให้เป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ที่เราจะต้องมอบให้กับพระองค์เพราะฉะนั้นหากเราอยากประสบความสำเร็จทั้งในดุนยานี้และในโลกอาคิเราะห์เราก็จะต้องทำตามบทบัญญัติชะรีอะห์ขอบเขตที่อัลลอฮ์เนี่ยต้องการและพระองค์ต้องการอะไรครับหนึ่งในนั้นที่ผมได้ยกไปแล้วต้องการให้เราเนี่ยช่วยเหลือพี่น้องของเราหากเรามีความสามารถนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยกับการบริจาค และสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ อีกอย่างหนึ่งที่เรามองข้ามไม่ได้นั่นก็คือการดุอาถามตัวเราทุกวันนี้ มีช่วงเวลาไหนบ้างที่เราดุอาให้กับพี่น้องของเราที่ปาเลสไตน์และก็กับที่อื่นๆอีกที่เขาเนี่ยได้รับความทุกข์ยากที่เขาเนี่ยได้รับความลำบาก หรือว่าวันๆเราแชร์อยากให้ช่วยเหลือปาเลสไตน์เสร็จเราปิดโทรศัพท์เปิดทีวีดูบอลอันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์หลังจากเราปิดโทรศัพท์ หลังจากเราดูพี่น้องเราโดนซอเลมเสร็จเราปิดมือถือเปิดเพลงฟังอันนี้ก็ไม่ใช่ อย่างน้อยที่สุดที่เราทำได้นั่นก็คือ <coughs> การขอดุอาให้พี่น้องของเรานะครับอย่าลืมนะครับการขอดุอาเป็นอิบาดะห์ที่ยิ่งใหญ่และเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์เนี่ย จะสอบสวนเราในวันกิยามะห์อย่างน้อยๆที่เราทำก็คือการขอดุอาและหากเรามีกำลังทรัพย์เราก็ช่วยเหลือตามองค์กรต่างๆที่ มีความน่าเชื่อถือ ที่จะถึงพี่น้องของเราได้นะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับอากูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الجن والبشر اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي شام وفي برما وفي كل مكان اللهم انصر المجاهدين في غزة وفي كل مكان اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدلهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم وزوجا خيرا من زوجهم وأدخلهم الجنة وأعذهم من عذاب القبر ومن عذاب النار اللهم عن ساداتنا وأئمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة الكرام والتابعين والتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم احفظ علماء المسلمين السلفيين في كل مكان اللهم احفظ علماء المسلمين السلفيين في كل مكان اللهم احفظ العلماء المسلمين السلفيين الربانيين في كل مكان أسأل الله أن يحفظ المملكة العربية السعودية من أعداء الإسلام وأن يوفق خادم الحرمين الشريفين لما يحبه الله ويرضاه رب اجعل هذا البلد آمنا رب اجعل هذا البلد آمنا رب اجعل هذا البلد آمنا اللهم أصلح شباب الإسلام والمسلمين اللهم أصلح شباب الإسلام والمسلمين اللهم أصلح شباب الإسلام والمسلمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
استووا أقيموا صفوفكم واعتدلوا سووا صفوفكم وسدوا الخلل นะครับรบกวนท่านพี่น้องจัดแถวให้ตรงและก็ให้ชิดกันด้วยนะครับ Betulkan sah, rapatkan sah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim.